ไมค์ยื่นพรุ่งนี้ไปศาลขอถอนคำร้องปกครองร่วมน้องแม็กซ์เวลล์ หลังจากที่ดาราหนุ่มอย่างไมค์พิรัชต์ นิธิไพศาลกุลนั้นครับโพสต์ตัดสินใจถอนคำร้องขอร่วมปกครองน้องแม็กซ์เวลล์ลูกชายคนเดียวที่เกิดจากซาร่าคาซิงกินี จากนี้ขอเพียงเก็บเงินไว้ในบัญชีให้ลูกไว้ใช้เพียงแค่คนเดียวจากนั้นทนายประมาณเลืองวัฒนวณิชครับทนายความของซาร่าคาซิงกินีโพสต์ Facebook ชี้แจงว่าผมขออนุญาตชี้แจง เช้าวันนี้ผมให้เสมียนทนายไปตรวจสำนวนคดีร้องขอเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายของนายพิรัชต์และนางสาวซาร่า ที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ยังไม่ปรากฏว่าฝ่ายชายได้ไปยื่นคำร้องขอถอนคำร้องขอเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายและขอใช้อำนาจปกครองร่วมตามที่เจ้าตัวโพสต์และมีข่าวออกมาเมื่อคืน ด้วยเหตุประการใดอันนี้ไม่อาจทราบได้แต่ข้อเท็จจริงคือยังไม่มีการถอนคำร้องตามที่เจ้าตัวอ้าง วันนี้ช่วงบ่ายทนายฝ่ายผมและน้องซาร่าจะไลฟ์สดชี้แจงประเด็นข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงต่างๆที่ยังไม่ได้ชี้แจงเมื่อวานในช่วงแถลงข่าวเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย อยากขอให้ทุกคนเปิดใจรับฟังข้อเท็จจริงจากน้องซาร่าเกี่ยวกับประเด็นที่เป็นดราม่าต่างๆในสังคม ล่าสุดนั้นทนายเจมส์ทนายของหนุ่มไมค์พิรัชต์นะครับเตรียมเดินทางไปยื่นถอนคำร้องขอสิทธิปกครองร่วมในวันที่ 8 ตุลาคม 2563 เวลา 13 นาฬิกาที่ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางตามความประสงค์ของไมค์พิรัชต์นิธิไพศาลกุล และนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตล่าสุดของหนุ่มไมค์พิรัชต์และซาร่าคาซิงกินีครับ เป็นอีกหนึ่งข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ